สวัสดีค่ะ มาบ่นกับเก็ตนะคะ อันนี้จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เราจะบินไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง แต่เราไม่อยู่เฉยๆบนเครื่องบินแน่นอนค่ะ เราก็ต้องหาอะไรกินตามสไตล์บ่นกับเก็ตนะคะ วันนี้เราได้ชานมแบล็คพิงค์มากินด้วยนะคะ กินไปชมวิวบนเครื่องไปสวยๆ แป๊บเดียวก็ถึงนครศรีธรรมราช International Airport ค่ะ และร้านอาหารมื้อแรกที่เราจะฝากท้องไว้นะคะ นั่นได้แก่ร้านโกปี้ฮับนะคะ คุณลุงคนขับรถนะคะ บอกว่าให้เกตสั่งกาแฟ แต่ว่าเกตกับแฟนไม่มีใครกินกาแฟกันเลยนะคะ วันนี้เราก็มาดูดู เอ๊ะ แต่มันก็ยังไม่หิวมากอะค่ะ มันเพิ่งประมาณเจ็ดโมงกว่าๆ ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบกินอะไรกันดีนะ แต่ก็คิดไม่ออกก็กินเป็นติ่มซำเบาๆแล้วกันนะคะ และน้ำก็จิบน้ำชาที่เขาให้มาฟรีนะคะ เกดก็ได้ติ่มซำมากินแค่ประมาณนี้ค่ะ คือเกดกับแฟนเนี่ยเป็นคนที่กินกันน้อยมากๆนะคะ สั่งกันค่ะทุกคน รสชาติรสใจก็คืออร่อยมากนะคะ ติ่มซำเขาขึ้นชื่อจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับเลยค่ะค่ะ สำหรับสถานที่ถัดไปที่เรามากันนะคะ เป็นศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ สวยงามมากนะคะทุกคน อันนี้พี่คนขับรถแนะนำ คือถ้ามาจังหวัดนี้ต้องมาที่นี่เลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีให้บริการดอกไม้ธูปเทียนค่ะ แล้วก็เงินก็แล้วแต่ที่ว่าเราจะบริจาคจำนวนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ให้แฟนเป็นคนนับธูปให้นะคะ แล้วก็ให้หยิบดอกไม้ให้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่คนขับรถนะคะ ก็จะพาเราเข้าไปนะคะ เพื่อถวายสักการะดอกไม้ แล้วก็ขอพรขออะไรใดๆนะคะ วันแรกเราจะเป็นสายมูเตลูกันสักนิดนึงนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ พี่เขาก็แนะนำให้มารับน้ำมนต์ด้านหลังนะคะ พี่เขาก็เอาขันตักน้ำมนต์ให้นะคะ แล้วก็เอาให้พรมหัวเราทั้งสองคนนะคะ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พี่เขาก็แนะนำให้ไปสั่นระฆังสามครั้งนะคะ ทั้งหมดสี่ทิศค่ะ เพื่อเป็นการแจ้งแก่เทวดาให้รับรู้ว่าทางเรานั้นได้มาทำบุญที่นี่และมาถวายสักการะที่นี่แล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับที่ถัดไปนะคะ เราจะมากันที่วัดพระธาตุค่ะ ที่นี่นะคะ เห็นคนขับรถบอกว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดค่ะ ถ้าได้มาไหว้พระขอพรที่นี่นะคะ จะสำเร็จสมดังใจหมายนะคะ ที่นี่ก็มีจุดให้บริการธูปเทียนดอกไม้ค่ะ แล้วก็สามารถบริจาคเงินได้ตามต้องการเลยค่ะ แล้วเราจะเดินเข้าไปด้านในกันนะคะ ค่ะ เมื่อไหว้พระขอพรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปดูจุดบริการของฝากต่างๆนะคะ มีทั้งอาหารนะคะ แล้วก็พวกเครื่องเงินเครื่องทองต่างๆค่ะ เขามีแบบให้เรียกชิมด้วยนะคะ สามารถชิมได้ฟรี แต่ว่าตัวเกดนั้นเพิ่งอิ่มมาค่ะทุกคน ก็เลยยังไม่ขอชิมอะไรแล้วกันค่ะ ก็ขอเดินชมให้เพื่อนๆช่วยกันชมกันไปก่อนนะคะ ต่อไปได้เวลากินอย่างจริงจังแล้วนะคะ วันนี้เกดจะไปกินร้านขนมจีนป้าเขียวค่ะ เป็นร้านที่ใครๆก็ต้องมานะคะ
กี่คนครับ สองครับ สองคนแล้วคุณนมจีนหาตัวนั่งเดี๋ยวจัดน้ำยา มารับเลยตามผมมาเลย เอานี่ในนี้บอกไม่ได้ครับ
สองค่ะ แปดสิบบาท
หนังตรงไหนน้องหนังตรงไหนจะฝากโต๊ะไหม น้องน้องดีกว่านะน้อง
ชิ้นละเท่าไหร่คะ เอาสักสี่
สับไหม
สับค่ะ ค่ะ นี่ก็มาถึงที่โต๊ะแล้วนะคะ แล้วก็มาบริการน้ำให้กับตัวเองนะคะ น้ำก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็มีน้ำแข็งให้ฟรีเลย มาถึงที่โต๊ะเห็นผักเยอะเลย แต่เกดอยากจะบอกคุณลุงว่าเกดไม่ได้กินผักนะคะ คุณลุงอุตส่าห์ตัดแบบจัดเต็มมาให้ และตัวน้ำยาก็คือให้มาทั้งสี่สูตรเลยนะคะ มีทั้งน้ำกะทิ น้ำแกงเขียวหวานค่ะ น้ำแกงไตปลา และอีกอย่างหนึ่งเกดไม่แน่ใจอะค่ะ ว่าเป็นแกงเหลืองหรือว่าเป็นแกงไตปลาแบบใสนะคะ อร่อยทุกรสชาติค่ะ เส้นก็เหนียวดีมาก แล้วก็ตัวปีกไก่ก็คืออร่อยมากๆค่ะ แนะนำเลยนะคะ ร้านนี้ถ้ามา สำหรับสถานที่ถัดไปนะคะ ที่นี่คือสะพานคีรีวงนั่นเองค่ะ เกดเห็นว่าคนส่วนใหญ่จะเน้นถ่ายรูปกันที่สะพานเยอะค่ะ แต่เกดแอบเห็นมุมนึงนะ ลองตามเกดมาดูค่ะ เดินมาตรงบันไดตรงนี้เลย รูปแบบนี้เลยค่ะ คุณคนขับรถนะคะ ก็ได้บอกเกตว่ามาที่นี่ต้องได้กินทุเรียนค่ะ เพราะทุเรียนที่นี่อร่อย แล้วก็โซยกันไปข้างทางวิวสะพานคีรีวงศ์แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาของไหว้ไอ้ไข่กันต่อนะคะ เกตได้ทำการบนกับไอ้ไข่ไว้เมื่อปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จดีแล้วนะคะ ก็ได้เวลามาแก้บนค่ะ ส่วนของคุณแฟนนั้นก็จะเป็นการขอพรค่ะ เพราะคุณแฟนไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลยค่ะค่ะ หลังจากเหนื่อยล้ากันมานานนะคะ ก็ได้เวลาเข้าที่พักค่ะ เกตมาเลือกพักที่จุฬาบีชรีสอร์ทนะคะ พอดีว่าแฟนเรียนที่จุฬา แฟนมันก็งงนะคะว่าทำไมชื่อที่นี่เหมือนอยู่ที่จุฬาเลย เราก็อธิบายแฟนไปว่าก็มันชื่อที่พักอะเธอ <laughs> แต่ทีนี้เขาก็ให้แบบเขียนเอกสารต่างๆในการเข้าพักค่ะ แล้วก็เขียนว่าอาหารตอนเช้าเราจะกินอะไร แล้วก็ให้ welcome drink มาเป็นมะพร้าวเป็นลูกแบบนี้เลยนะคะ หอมหวานชื่นใจมากค่ะ ตัวห้องพักจะเป็นยังไงนั้นมาดูกันค่ะสำหรับร้านอาหารมื้อค่ำของเรานะคะ วันนี้เรามากันที่ร้านครัวต้นหยีค่ะ เป็นร้านที่พี่คนขับรถแนะนำว่าอร่อยและราคาถูกค่ะ อ่ะ ในเมื่อมีคำว่าราคาถูกเราก็ไม่รอช้า
ยำวุ้นเส้น
อะไรนะ ไม่ไม่มียำนี่ไม่มียำ
มี
หนี
แป๊บเดียวก็ได้มาแล้วค่ะ ยำวุ้นเส้นแล้วก็ตัวหอยนางรมนะคะ เกดขอเท้าความก่อนค่ะที่เกดพูดว่ายำวุ้นเส้นแล้วแฟนมี reaction อย่างนั้น เพราะว่าหลังจากที่เกดได้ไปกินยำวุ้นเส้นที่เกาะเต่าแล้วมันอร่อยมากไปร้านไหนก็อร่อยอร่อยแบบผิดมนุษย์มนาเกดก็เลยพยายามจะสั่งที่อื่นนะคะ แต่ก็ยังไม่มีที่ไหนสู้ที่เกาะเต่าได้เลย <laughs> อันนี้เป็นตัวปลานะคะ เป็นปลาที่แบบให้เขาทำเป็นก้อนๆเพื่อกินให้สะดวกอะค่ะ แต่เกดคิดว่ามันมันเยอะไปนิดนึง กินแล้วรู้สึกแบบแอบ fail อะ ทั้งๆที่แบบมันน่าจะอร่อย ส่วนอันนี้หอยนางรมจะบอกว่าสดและอร่อยมาก ห้าตัวนี้แค่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถือว่าถูกมากจริงๆ ตอนที่เกดไปหัวหินน่ะ ถ้าได้ห้าตัวแบบนี้นะ โอ้ <laughs> ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย กันเข้าไปแล้วค่ะ Morning ค่ะทุกคน อันนี้เข้าสู่วันที่สองของการมาเที่ยวนครศรีธรรมราชค่ะ ตื่นมาเจอวิวจึ้งแบบนี้เลยค่ะ ได้เวลาที่เกดต้องลงไปถ่ายรูป
ขึ้นมาขึ้นมาเว้นเว้น ใส่แว่นที่ลงไปหาแว่นไม่เจอ
เลิกลากมากนะคะในการไปถ่ายรูป เพราะว่าต้องลงมาคนเดียวค่ะ แฟนยังนอนหลับอยู่ค่ะ โอ้ยมันสวยมันจึ้งมากนะคะ เกดชอบที่พักสไตล์แบบนี้มาก มันมินิมอลมินิใจค่ะ แล้วแบบแสงธรรมชาติอย่างเงี้ย คือแบบโดนมากนะคะ เดี๋ยวเกดจะมีรูปให้ดูนะคะ ว่าเกดเนี่ยไปถ่ายมุมไหนอะไรยังไงบ้างบ้างนะคะ มัน มันประทับใจมากๆอ่ะ เป็นที่พักแรกที่เกดรู้สึกว่ามาแล้วอยากมาซ้ำ ขนาดกระจกยังสวยขนาดนี้เลยค่ะมาเข้าสู่ช่วงอาหารเช้าของเรานะคะ เกดสั่งเป็นข้าวต้มกุ้งและข้าวต้มปลาค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกกะหล่ำปีทอดน้ำปลา มียำกุนเชียง มีกล้วยนะคะ มีชมพู่ มีน้ำส้ม แล้วก็ช็อกโกแลต นมต่างๆนะคะ ให้คนละเซตกันเลยทีเดียวเชียว อร่อยมาก แต่ว่าที่เห็นหน้าเกดเป็นแบบนี้เพราะเกดเผลอไปกินเต้าเจี้ยวค่ะ คือเกดเป็นคนไม่กินเต้าเจี้ยว แล้วเกดก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่เป็นถ้วยน้อยๆอะค่ะ มันคือเต้าเจี้ยวที่ใส่แบบตัวทำให้มันเผ็ดๆพวกยำอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเกดไม่ชอบ มันก็เลยเป็นสีหน้าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าโดยรวมอาหารอย่างอื่นอร่อยมากๆนะคะ สามารถกลบกลิ่นเต้าเจี้ยวที่เกดเผลอกินไปได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
มันคืออะไร
ขนมจาก
ฮะ จากไปไหน
บางจาก
มันคือขนมอะไร อร่อย ขนมอะไรวะ ขนมกล้วย ข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วย
ข้าวเหนียวปิ้ง
อร่อย
หลังจากนั้นเราก็เช็คเอาท์นะคะ ตอนเที่ยงในที่สุดเราก็มาถึง เอ๊ะ หมา ขอทักทายก่อนนะคะ ทักทายแล้วน้องหมาไม่มองด้วยนะคะ ร้านนี้เป็นร้าน summerbeach khanom ค่ะ เป็นร้านคาเฟ่มินิมอลค่ะ น่ารักมากนะคะ ได้รูปสวยแน่นอนนะคะ การันตีเลยค่ะ เพราะว่าเกดมาถ่ายเองแล้วนะคะ จะบอกว่าเกดยังไม่ได้กินอะไรตอนกลางวันมาเลย ก็เลยกะจะมาฝากท้องไว้ที่ร้านนี้ค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าแบบมันจะได้เยอะไหม ได้คุ้มค่าไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ พี่ๆพนักงานนะคะ น่ารักมากนะคะ มายืนคอยบอกว่าเมนูไหนดี เมนูไหนแนะนำ เมนูไหนอร่อยนะคะ คือเป็นความใส่ใจเล็กๆที่ดีมากค่ะ เสร็จแล้วสั่งอาหารเสร็จแล้ว เราก็ได้เวลาเดินมาหามุมถ่ายรูปต่างๆนะคะ สู้ชีวิตมาก ลมแรงมากนะคะ ทุกคนวันที่เกตไปนะคะ น่าจะช่วงมรสุมอะไรเข้าสักอย่างหนึ่งนะคะ แบบ อืม ยิ่งมาสูงยิ่ง <laughs> ดูผมเกตสิ มันช่างแบบ อืม ปลิวสวัย อันนี้ก็เป็นรูปที่เกตถ่ายได้ค่ะ ก็มาถึงตัวน้ำนะคะ เกดสั่งเป็นน้ำยูสุโซดา แล้วก็น้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ แล้วก็มีปลาทรายทอด แล้วก็มีตัวต้มยำกุ้งนะคะ เกดจะบอกว่าอาหารที่นี่ถือว่าได้คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวค่ะ เหมาะสมกับราคา ก็คือตัวปลาทรายทอด เกดจะบอกว่าเกดไม่เคยกินมาก่อนนะคะ แต่มันอร่อยมากค่ะทุกคน คือมันกรอบทั้งตัวนะคะ มันจิ้มกับน้ำจิ้มแบบ มันอร่อยมากๆค่ะทุกคน อยากให้ลองมากินกันจริงๆ ถ้าใครยังไม่เคยกินหรือเคยกินแต่ไม่ได้กินกับน้ำจิ้มแบบนี้
น้ำซอสเขานี่ กินแล้วนึกถึงไอ้นั่นเลย หมึกย่าง ผมกินปลาหมึกย่างรถเข็นนะ ที่บอกนี่คืออร่อยนะ น้ำจิ้มหมึกย่างรถเข็นนี่อร่อย โคตรชอบเลยน้ำจิ้มหมึกย่าง
เกดจะบอกว่าน้ำสตรอเบอรี่ปั่นอันนี้อร่อยมากกอไก่ล้านตัว สำหรับสถานที่ถัดมาที่เรามานะคะ ก็เป็นร้านอาหารและคาเฟ่เหมือนกันค่ะ ชื่อร้านว่า sasabeach ค่ะ เป็นร้านที่อยู่ติดริมทะเลแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งสไตล์มินิมอลเหมือนกันค่ะ แต่ว่าลมแรงมากๆนะคะ เพราะว่าเกดมาช่วงมรสุมเข้า ก็เลย ต้องนั่งสู้ <laughs> สู้ลมสู้ฟ้ากันไปเลยข้างหนึ่งนะคะ เมนูก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ เกดก็สั่งเป็นตัวน้ำมานะคะ แล้วก็จะมีตัวเอ่อพวกของทอดต่างๆของกินเล่น แต่เกดน่ะอืมอันนี้ขอแล้วแต่คนละกัน ในช่วงที่เกดไปอะค่ะ อาหารไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ มันค่อนข้างจะแห้งนิดนึง แต่มุมถ่ายรูปสวยมากค่ะ ต่อไปสถานที่ถัดมานะคะ นั่นได้แก่สวนยางนะคะ เป็นอุโมงค์สวนยางที่สวยมากค่ะทุกคน รถก็ไม่ค่อยมีนะคะ แล้วคนไม่ค่อยไปถ่ายกันตรงนี้ด้วย แต่เกดรู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่สวยมากๆที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเกดจะแนบรูปให้ดูนะคะ ว่าถ่ายรูปมุมไหนต่างๆนะคะ วันนี้ก็ขอปิดคลิปนครศรีธรรมราชไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ